ครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกเหน็บนะครับ ลูกเหน็บเนี่ยจะเล่นยากหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าคนเขย่าเป็นก็ง่ายเลยครับ หก สาม สอง นี่นะครับ จะเป็นตามนี้นะครับ หก สาม สอง เลยนะครับ นะครับ ก็คือจะออก หก สาม สอง บ่อยอะครับ แต่อาจจะมีผิดเพี้ยนมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆจะต้องมีสักตาหนึ่งสามนะครับ เนี่ยครับ หก สอง เนี่ยนะครับ ถ้าเขย่าน้ำหนักมือดีๆ ก็จะมาทุกตานะครับ เนี่ยนะครับ หก สาม เนี่ยนะครับ จะมาหน้าที่ลูกค้าสั่งไปอะครับ จะมากับทุกตานะครับ เนี่ยนะครับ หก สาม สอง โอเคนะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้นะครับชุดนี้ ถ้าท่านอื่นสนใจก็ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ ครับ แอท เจ เอช ที แปด แปด ศูนย์ แปด จี เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ